มามา มาครับนะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับแน่ใกล้จะปีใหม่ไทยแล้วนะครับใกล้จะสงกรานต์แล้วนะขอให้งวดที่หนึ่งเมษายนนี้ให้เราแบบว่าเฮเฮเฮนะครับให้เรามีโชคนะครับโดยการครั้งนี้นะครับเราจะหมุนปิงปองนะครับเพื่อเป็นการเสี่ยงทายเพื่อให้แนวทางนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะครับเอาละแล้วผมก็จัดลอตเตอรี่มาแล้วนี่นี่ อันนี้คือซื้อเลขที่เราชอบนะครับเอาละแต่ว่า เราให้แนวทางนะครับเพื่อให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับหรือซื้อในแอปเป๋าตังค์นะครับไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะครับให้ซื้อลอตเตอรี่นะแล้วก็ ระวังเพจปลอมนะครับระวังเพจปลอมนะครับเพจจริงก็คนตาม สามแสนห้าหมื่น คนแล้วก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกหลังชื่อเพจว่าเพชรกล้าเด็กจะนำโชคนะครับเพราะฉะนั้นระมัดระวังด้วยนะครับเอาล่ะครั้งนี้หนึ่งเมษายนนะ เราอยากจะกรี๊ดนะครับเราอยากจะแบบว่าเฮเฮเฮนะเดี๋ยวจะมาขอพรน้องเพชรกล้าด้วยกันนะครับ
มั่นใจไหมงวดนี้
มั่นใจ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
นะครับ ขอตรงๆนะเพชรกล้านะลูกนะ ขอตรงนะลูกนะหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้นะลูกนะ ต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับหรือต้อนรับสงกรานต์นะลูกนะ ขอตรงๆนะลูกนะ
ให้ตรงเลยนะเพชรจ้าให้ทุกคนรวยทุกคนถูกหวยแล้วเราก็จะรวยแล้วก็จะถูกหวยไปด้วยนะ รวยรวยรวยหมุนหมุนหมุนออกมาเลยค่ะโอ้ทำไมวันนี้มันหมุนออกมาง่ายจังเนาะ เนาะ
หมุนง่ายมาก
หมุนง่ายออกมาสองฝั่ง
ยังงวดที่แล้วยังยังหมุนแบบหลายๆรอบนะครับกว่าจะ
ใช่อ่ะมาส่อง
หลุนหมุนออกมานะครับ
ลูกลูกลูกที่มันเลขห้าแล้วต้องอยู่ข้างบนเปลี่ยนมาอยู่ข้างบนนะ
ลูกแรกอยู่ข้างล่าง อ่า อ่า เอาละนี่คือลูกแรกนะครับ
ห้าคู่กับลายลงดาวมาที่ทุกคน
ห้าคู่กับอะไรนะครับ ส่วนตัวผมซื้อล่วงหน้าไปแล้วนะครับ
นี่ถ้าออกมาเป็นห้าศูนย์อีกไม่รู้ว่าไงนะ
ส่วนตัวผมซื้อมาแล้วนะครับ
นี่ความฝันยังไม่เห็นนะพี่เดงเห็นยัง ถ้าห้าศูนย์ถ้าห้าศูนย์มาทำยังไงอ่ะงวดที่แล้วหมุนห้าศูนย์งวดที่แล้วหมุนห้าศูนย์จะจะออกเป็นยังไงอ่ะ
เอ่ อ ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่างวดนี้ซื้อ
อ๋อ งวดที่แล้วก็ไม่เห็นจะเข้าเลย
งวดนี้ซื้อมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะงวดนี้ซื้อมาก่อนล่วงหน้าแล้ว
ห้าอะไรบ้างไหนดูซิห้าอะไรบ้าง
ซื้อมาแค่เลขที่มันดังๆอ่ะถ้ามันเลขดังแล้วก็ซื้อมาอย่างนี้ทุก
ห้าแปดห้าเก้าไหม
ทุกงวดอยู่แล้ว เราซื้อเลขนี้มาเราซื้อเลขนี้มา
งวดที่แล้ว ห้าแปดห้าเออห้าเก้าห้าหกห้าเก้า
เราซื้อเลขนี้มานะครับแต่เราไม่รู้ว่าหมุนลูกที่สองเนี่ยจะได้เลขอะไร
ถ้าออกมาเป็นห้าห้าหกห้าเก้ากรีดเลยเพราะเดย์ซื้อมาก่อนแล้วเพราะว่าพอฝันเขียนใบตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วห้าหกห้าเก้าอ่ะ
อืม
อาจจะมางวดนี้ก็ได้
เอาละเราเห็นลูกที่สองแล้วเราอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเรามาตีความนะครับเดี๋ยวตอนฝันตีความแล้วก็วิเคราะห์กันว่าเลขที่น้องสื่อเนี่ยจะหมายถึงเลขอะไรนะครับเพราะฉะนั้น อย่าเพิ่งออกครับดูให้จบคลิปนะครับลูกที่สองก็คือเลข เลข
กรีด อ้อย
อืม ห้าสี่นะครับ ห้าสี่หมายความว่าอะไรนะครับห้าสี่หมายความว่าอะไร นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้นะครับ
อืม ห้าสี่ก็ห้าศูนย์ได้
อ่า
สองสี่
ได้สองสี่สวย
สองศูนย์
สองสี่สวยสองศูนย์สวยอ่า
สองศูนย์ เออหรือไม่ก็เป็นอะไรดีเนาะเดี๋ยวค่อยมาตีความกันดูให้จบคลิปแล้วกันนะคะ
ครับ ครับผม เอาล่ะครับมาแล้วนะครับห้าสี่จะตีความหมายความว่าอะไรนะครับห้าสี่จะตีความหมายความว่าอะไรนะครับ
ถ้าออกห้าสี่สี่ห้าเลยก็ดีนะ
ดีดีเพราะว่ามันจะออกมันจะออกแต่เลขพี่น้องงวดที่แล้วก็พี่น้องงวดนู้นก็ห้าสี่งวดต่อไปก็สามสามสอง
ใช่ อ่า
นี่จะมาซ้ำห้าสี่อีกหรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวต้องมาดูนะครับ
ใช่โอเคค่ะ
เอาละ เอาละครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกว่าเราให้แนวทางเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นแล้วก็อยากจะบอกว่า เราไม่ได้บอกนะครับว่าจะต้องเข้าแบบนี้นะครับต้องเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้บอกเราให้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเพราะอย่างไรก็ดีนะครับเรื่องของตัวเลขเนี่ยเป็นเรื่องของดวงนะครับสิ่งนี้สิ่งที่สำคัญก็คือให้รู้จักทำมาหากินตามสัมมาอาชีพตามอาชีพของเรานะครับเนาะเรื่องหวยเนี่ยอย่าไปงมงายกับมันมากเนาะทำมาหากินมาอันดับหนึ่งเรื่องของหวยเนี่ยเป็นเรื่องของดวงครับเนาะแล้วแต่ดวงคนนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเพจเพชรกล้าเด็กนำโชคของเราเนี่ยก็ปรารถนาให้ให้ทุกคนดวงดีให้ทุกคนโชคดีนะครับแนะนำให้ซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับซื้อในแอปเป๋าตังค์ด้วยก็ได้นะครับเอาล่ะมาดูกันนะครับมาดูกันนะครับห้าสี่นะครับห้าสี่แนวทางประจำ
เลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ห้าสี่ ห้าสี่แนวทางประจำ
ตีเป็นไห้
ห้าสี่แนวทางประจำ งวดวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็คือ
เตือนเตือนเตือนจากปิงปองนะ
นี่ และมีเซอร์ไพรส์ด้วย
ทอฝันตีความยังไงนะคะจากปิงปองทอฝันไปดูว่าที่ห้าสี่สี่ห้าไปดูว่าที่สองสี่สี่สองเยอะแยะมากมายไปหมดเลยแล้วก็ตีความได้สรุปได้ดังนี้นะคะ
นะครับและดูดีๆนะครับมีเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับมาครับมา
นี่
มาครับ ห้าสี่นะครับ เพจเพชรกล้าเด็กนำโชคแนวทางประจำวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเลขที่หนึ่งนะครับก็คือแปดสาม ห้าแปด เจ็ดหกเจ็ดเก้า สองสี่และห้าสี่
เขียนตัวเล็กมากสองสี่ห้าสี่เพราะว่าเป็นเลขปิงปองงวดที่แล้วไม่ก็แม่นเนาะนะก็เลยเขียนเป็นเลขรองนะคะ
ครับผม ครับผม
และอะไรข้างล่างเนี่ย
และมีเซอร์ไพรส์ครับนี่หลายคนถามมาว่าเอ๊ะแล้วมีเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีไหมนะครับก็แล้วแต่พระแม่ลักษมีจะมาเล้าใจให้ให้
วันนี้เราใจ
ให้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 มาดูเลขธนบัตรนะครับเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีนะครับก็คือเลขนี้ครับผมนี่
อ่าอ่าอ่า
นี่
โอ้ยตื่นเต้นงวดนี้เราใจพระองค์เราใจให้ทอฝันไปจับ
นี่ ห้าแปดสามนะครับ
แต่ไม่มีไลฟ์สดให้ดูนะคะ
ห้าแปดสามนะครับ
แต่ว่าทอฝันอธิษฐานขอสองตัวท้ายเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแปดสามสามแปดทอฝันก็เลยเขียนมาเป็นวงกลมแรกเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
นะ
ห้าแปดสามนะครับถ้าเกิดจะไปซื้อลอตเตอรี่สองตัวก็แปดสามนั่นเองนะครับอ่านะครับนี่คือเลขธนบัตรพระแม่ลักษมีนะครับอ่าใครดูคลิปจนจบเนี่ยก็จะเห็นเลขธนบัตรพระแม่ด้วยนะครับอ่าแคปไว้นะครับแคปไว้นะแคปไว้นะแคปไว้นะ อ่าแคปไว้นะ อ่าห้าแปดสามนะครับ
เอาให้หมดสีเผื่อบางคนแบบอยากเห็นเลขเออเผื่อไปจับคู่เองเลยเผื่อมีคนดวงถูกหกตัว
อ่าครับผม ครับผม
เผื่อมันเป็นหกตัวขึ้นมาใครจะไปรู้หกตัวเรียงพอแม่ให้หกตัวเรียงสองศูนย์หกห้าแปดสามทำยังพี่เบลเอานิ้วไปบังโอ้
ครับ ครับ อ่าเข้าไปซื้อในแอปเป่าตังนะครับไปซื้อในแอปเป่าตังให้เรียบร้อยซะ
ใช่ เผื่อออกสองศูนย์หกห้าแปดสามนี่ยังไงอะหกตัวตรงๆเลยถ้าแม่พ่อแม่เรามีองค์นี้คนมาหาทั้งประเทศไทยทำยังไงอะเออเอาจริง
อ่า ก็รับให้ไหว
เออเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนคน
รับคนให้ไหวครับรับคนให้ไหวนะ
อ่าแล้วก็เป็นที่ทอฝันสรุปไปแล้วในกระดาษนะคะ
อ่านะที่ตรวจสรุปนะครับผมนะครับก็อย่างไรก็ดีนะครับเราก็ปรารถนาให้ทุกคนโชคดีนะครับต้อนรับสงกรานต์นะครับในเดือนแห่งปีใหม่ไทยนะครับเดือนเมษายนนะครับ
ใช่อันนี้เป็นปิงปองนะคะ
ครับผม
คือไม่ต้องถามหรอกว่าเลขห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดเก้าแปดสามสามแปดมาจากไหนในกระดาษคือมันเป็นเลขงวด
เรา ตีความให้เราตีความนะตีความให้
ใช่มันเป็นเลขงวดเพราะว่าถ้าเรามาให้ดูว่างวดที่สี่ห้าออกอะไรห้าสี่ออกอะไรมันจะเยอะเลขมันจะเยอะกว่านี้เราก็เลยสรุปมาให้แค่นี้แล้ว
มันจะยาว ครับ ครับผม
นะคะ แต่เรื่องของเรื่องว่างวดในอดีตอะนะคะที่น้องเคยทำมันมีแปดสามสามแปดเยอะมาก
ครับ
มีแปดสามสามแปดเยอะมากพอมาที่หันจับเลขพระแบงแบงพระแม่ลักษมีอีกก็ได้แปดสามสามแปดอีกมันชนกับเลขปิงปองพอดีชนกับเลขน้องเพชรก้าที่เป็นงวดก่อนๆพอดีก็เลยเขียนมาเป็นตัวแรกเลยนะคะออกตรงๆตามนี้แหละเพชรก้านะ
ครับ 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 ครับและนี่ก็เป็นแนวทางของเพจเพชรกล้าเด็กชนำโชคนะครับให้ทุกคนรู้จักทำมาหากินก่อนนะครับเรื่องของดวงเนี่ยเรื่องของโชคเนี่ยมันก็แล้วแต่ดวงนะครับเรื่องของโชคเรื่องของโชคเนี่ยก็แล้วแต่ดวงนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับเพจเพชรกล้าเด็กชนำโชคของเราเนี่ยก็ปรารถนาให้ทุกคนโชคดีดวงดีนะครับผมนะเพราะฉะนั้นตามนี้เลยนะครับผม
รวย โอเคค่ะ รวย กดไลค์กดแชร์ค่ะ
ขอให้โชคดีครับ